วันนี้วันเสาร์ครับเดี๋ยวเราก็ว่างๆกินข้าวกินปลาเสร็จแล้วก็ ออกมาดูอัปเดตน้ำ เนาะเดี๋ยวไปดูเกือกม้าก่อนเพราะว่าเกือกม้านี่ ทางหนองโดนทาง ทุ่งทางอะไรที่เขาไม่เห็นเนี่ยเขาอยากจะเห็นภาพเดี๋ยวเราก็จะมาเก็บภาพเป็นภาพคลิปไปให้ดู เนาะซันเนาะ
ครับผม
อิ่มยังเนี่ยก๋วยเตี๋ยวยายน้อย
อิ่มแล้ว
โอเคโอเคมาเดินทาง ก็ป้ายโครงการครับส่งน้ำและบำรุงรักษาเรื่องรางของกรมชลประทาน ก็ก่อสร้างปรับปรุงคลองส่งน้ำ23ขวาความยาว.325 กิโลเมตรก็325 เมตรครับ สิ้นสุดสัญญาในวันที่12 ตุลา ก็ดำเนินการกันอยู่นะครับ อัปเดตเกือกมาครับปากคลอง23ขวา ก็ยังทำงานกันอยู่ แต่คาดว่าน่าจะ ต้องใช้เวลาอีกนิดหนึ่ง นะครับวันนี้อัปเดตครับวันนี้วันที่ เท่าไหร่ วันที่5อ๋อวันนี้วันที่5 ตุลาครับ พี่น้องทางหนองโดนทางดอนพุธนะครับแล้วก็ทางในทุ่งของเรานะครับ ตลาดน้อย หอระเทศ โคกใหญ่อะไรก็มาสอบถามว่าตรงนี้เป็นยังไงอะไรยังไง ก็มาดูกันถึงพื้นที่เลยครับเดี๋ยวก็ดูตามคลิปกันแล้วกันครับ ข้อสงสัยยังไงก็ ต่อตรงชลประทานได้เลยครับ น้ำคลอง23ขวาก็ยังไปได้อยู่นะครับ ส่วนในคลองชัยนาทป่าสักนะครับก็ยังมีปริมาณน้ำ ที่ไหลผ่านมา มาก แต่ก็ยังรับได้อยู่นะครับชัยนาทป่าสักเรา ยังมีปริมาณน้ำที่พอที่จะ ได้อยู่นะครับไม่ต้องเป็นห่วงในช่วงนี้ยังไม่ต้องเป็นห่วงแต่ต้องติดตามสถานการณ์อยู่ตลอดเวลาครับ ว่าทางการจะส่งน้ำกันอย่างไร ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่จะต้องเฝ้าระวังครับแต่ก็จะเป็นหูเป็นตาให้นะครับก็จะมีการอัปเดตอยู่ตลอดเวลาส่วนวันนี้วันเสาร์ที่5 ตุลาคมครับ